Morning ทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา หกนาฬิกาห้าสิบนาที ที่นี่คือบ้านสวนงามสระบุรีนะคะ อันนี้เป็นเต็นท์ของเรา แล้วก็อันนี้เป็นบ้านพักของเรา ที่นี่มีทั้งรถบ้าน มีบ้านพัก แล้วก็กางเต็นท์ได้นะคะ นี่ตรงนี้เป็นรถบ้าน สามารถพาสัตว์เลี้ยงมาได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรอบๆกันดีกว่า ไฮไลท์ของที่นี่คือลำธารที่อยู่ด้านหลังนี้นะคะ ซึ่งลำธารที่เนี่ยใสมากแล้วก็น้ำเป็นสีฟ้า ถามเขาแล้วว่าทำไมน้ำถึงเป็นสีฟ้า เขาบอกว่ามันคือหินปูนที่เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ใส่สารเคมีลงไป ดูสิ ฟ้าจริงๆ ยิ่งตอนเช้ายิ่งใส เพราะว่ามันถ้ามีคนลงไปเล่นมันก็จะขุ่น แต่ตอนนี้คือใสมาก แต่มันเย็นค่ะ เมื่อคืนนี้ก็อากาศเย็น ก่อนเล่นน้ำก็ควรจะใส่ชูชีพแล้วก็ห่วงยางด้วยนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันมีบริเวณที่เป็นจุดน้ำลึกอยู่ นี่เป็นชิงช้าแล้วก็เป็นที่แบบว่าจับแล้วก็โหนลงไป อันนี้เขาบอกว่าตรงนี้น้ำลึกประมาณสองเมตร ลงไปดูน้ำใกล้ๆดีกว่า เออใสจริงแล้วมันก็เขียวด้วยนะคะ มีไฮไลท์ให้ถ่ายรูปก็คือตรงนี้ที่เป็นตะแกรงออกไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ริมลำธารเนี่ยเขาก็ทำเป็นที่นั่งสามารถทานอาหารได้หมดเลย ที่พักเขามีแบบโดมด้วย อันนี้สามารถนอนได้สองคน ก็คือที่พักที่เนี่ยมันรองรับได้แบบสองคน สี่คน หกคนถึงแปดคนนะคะ มีบ้านหลังใหญ่ด้วย นี่เป็นโดม ถัดจากโดมตรงนี้ก็เป็นศาลานั่งเล่น กินข้าว แล้วก็เป็นเต็นท์ อีกสองสามหลังนะคะ ข้อดีของที่นี่ก็คือมีที่พักที่หลากหลาย พื้นที่กว้างสามารถกางเต็นท์ได้เยอะ แล้วก็ ตรงนี้เป็นห้องน้ำ แล้วก็มีจุดล้างจาน คือถ้าคนที่พักบ้านมันก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวด้วยนะคะ มาดูห้องน้ำของเขา ห้องน้ำของเขาก็ค่อนข้างโอเคนะคะ เป็นฝักบัวแล้วก็ชักโครกในตัว นี่เป็นจุดล้างหน้า แยกชายหญิงนะคะ นี่คือห้องน้ำ นี่อันนี้คนก็มาถ่ายรูปกันนะคะ สวยดี เมื่อคืนนี้ก็มีวงดนตรีโฟล์กซองเล็กๆ นี่เป็นบริเวณกางเต็นท์ที่เขามีประมาณเก้าไร่นะคะ ซึ่งก็แบบสามารถรองรับเต็นท์ได้เยอะเลย นี่นะคะ เมื่อคืนมีวงดนตรีตรงนี้ เก๋ดี
มาอีกแล้วที่เนี้ย
ฝั่งนี้ก็เป็นที่จอดรถกว้างขวาง ตรงนู้นก็เป็นครัว สั่งอาหารตามสั่งได้ตลอดเลย รสชาติอาหารใช้ได้อยู่นะคะ แต่ว่าถ้าใครให้ไปส่งที่หน้าบ้านเนี่ย ก็จะมีค่าส่งครั้งละยี่สิบบาท แต่ก็ไม่ไกลสามารถเดินมารับเองได้ อันนี้ก็เป็นจุดกางเต็นท์อีกจุดหนึ่ง อีกลานหนึ่งนะคะ นี่นะคะก็เป็นบริเวณนั่งชิลใต้ต้นก้ามปู หน้าห้องครัว ซึ่งก็มีห้องน้ำฝั่งนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำฝั่งนี้กัน อันนี้เป็นห้องน้ำอีกที่หนึ่ง ก็เป็นห้องน้ำที่แยกชายหญิงนะคะ น่าจะสร้างใหม่ โอ้ พื้นเละนิดนึงตอนเช้า แล้วก็อาบน้ำแล้วก็ชักโครก ตรงนี้ก็เป็นอ่างล้างหน้านะคะ นี่ก็มีเบียร์สดจำหน่ายด้วยนะคะ แต่ว่าใช้เสียงได้ไม่เกิน สี่ทุ่มครึ่งนะคะ ทุกอย่างก็ต้องปิดนะคะ ห้ามรบกวนคนอื่น ก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยแบบตรวจตา บ้านหลังนี้ใหญ่มาก น่าจะเป็นบ้านหลังที่แปดคนนะคะ
Gonna swim at six thirty with your friends.
ที่นี่บ้านพักหลายหลังมาก นี่ แต่ละหลังก็จะมีแบบ แอเรียของตัวเอง รถบ้าน เต็นท์โดม